บ้านแสงและมาแล้วค่ะ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะวันนี้รายการบ้านแสนรักนะคะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะมาที่บ้านซับแดงค่ะ
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ
กับโครงการสานศิลป์ปั้นดินดิบ
เป็นทอทหารอดทนห้าชิงกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
ครั้งที่ สามนะคะ วันนี้เราได้ รับการสนับสนุนกำลังพลนะคะจากค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะมทบที่ยี่สิบสามค่ะ
กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ
วันนี้เรานอกจากปั้นดินแล้วนะคะก็จะมีพิธีบวชต้นไม้สืบชะตาป่าต้นน้ำกันด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกิจกรรมที่น้องๆทหารได้ร่วมแรงร่วมใจกันย่ำดินปั้นดินดิบด้วยกันค่ะ
เหมือนมืออาหารลาบ คนทราบลาบคือเรา เลือดลาบทุกคนคนไม่เบา มีชื่อว่าเหล่าลาบไทย เหล่าลาบเดี๋ยวนี้มีทั่ว เป็นรั้วปกป้องของไทย หากแม้นมีผู้ใดมาคิดร้ายอย่าไม่พยายาม เลือดไทยไหลริน ลดลงแผ่นดินสยามหากแม้นข้าศึกลุกลามลุกคลามอย่าไม้ได้ไป เพื่อไทยยอมพี สามัคคีร่วมแรงร่วมใจแม้ชีวิตแด่ดินสิ้นไปสิ้นใจขอให้ไทยดำรง เอาเหล่าทหารราบทุกคนควรทราบลาบยืนยงสนับสนุนปืนไฟไม้ดำรงใจลงคงอยู่ผู้นิรันดร์ มิยอมให้ใครย้ำ ชีพสิ้นไม่เคยไว้วัน เพื่อไทยและองค์ราชันราชันมิ่งขวัญของไทย
จบแล้ว พลอยเฮ้เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยขอเฮ้ใส่กล้อง
เดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ
อาร์ตมั่นใจว่า ทีมงานจะได้ถึงหนึ่งพันก้อน
เป็นทอทหารอดทนห้าชิงกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
ไม่แพ้ไม่น้อยหน้าน้องพยาบาล
เอางานโต้
กี่คน
งานโต้
ทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ
อ่ะนั่งสายต่อ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนะคะน้องๆทหารค่ะที่มาร่วมกิจกรรมสานศิลป์ปั้นดินดิบครั้งที่ 3 นะคะที่บ้านซับแดงค่ะค่ะ
ทอทหารลูกหลานคนจนๆไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร
ฐานที่มั่นคนกับควายนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ
โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน
ชื่อพลทหารมรกตศิลปกิจนะครับ อยู่ ร้อยมทบสองสาม
อับจนเขาก็ยังเตรียมตัว
หรือว่าค่ายศรีพัชรินทร์นะครับ
ไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชน
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ
ชื่อ น้องนัทครับชื่อพลทหารณัฐพลคุณลำสาครับ อยู่ ร้อยมทบสองสามครับ
ค่ะตอนนี้เรามาคุยกับน้องอาร์ตนะคะซึ่งเป็นรุ่นพี่ค่ะที่พาน้องๆมาค่ะ
ภารกิจที่ค่ายศรีพัชรินทร์ก็จะมีการช่วยเหลือน้ำท่วมที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เราสามารถออกไปช่วยชาวบ้านได้เดือดร้อนอะไรมา หรือว่าขอกำลังพลทำความสะอาดวัดต่างๆ ที่ค่ายสามารถจัดกำลังพลไปช่วยเหลือทุกจังหวัดครับ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
ที่ขอกำลังพลมา
อ๋อค่ะ
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาว
สามารถไปได้ครับ
ค่ะแล้ว
ครับ
ติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ
รุ่นพี่นี่จะต้องรับผิดชอบยังไงบ้างที่พารุ่นน้องมา
ก็ต้อง
เป็น
พาน้อง
รับผิดชอบลูกน้องทุกคนนะครับว่าเ
ทอทหารอดทนหากินกับ
ค่ะ
พราะว่ามาอย่างนี้สิบเวียนไม่ได้มา
ปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
อืม
กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำ
หรือว่า พูดง่ายๆเป็นตัวแทนของสิบเวียนหรือ
ค่ะ
เพื่อคุณ
ว่าผู้บังคับบัญชาให้นำทหารใหม่มา ทำกิจกรรมทุกอย่างที่ ได้รับมอบหมายมาจากสิบเวียนต่อนะครับ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้เราเรามาร่วมย่ำดินกับน้องๆด้วยนะคะพี่ก็ลงด้วยนะคะ
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการย่ำดินตรงนี้
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าหนึ่ง
ทอทหารลูกหลานคนจนๆไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร
เรามาเรามาทำเพื่อส่วนรวมไม่ได้มาเพื่อส่วน ตัวเราเอง
โชคดีแค่
ค่ะ
เรามาเพื่อชุมชน
พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน
อะไรต่างๆอย่างนี้ครับ
เนี่ยอยากจะเชิญชวนสำหรับเพื่อนๆหรือว่าน้องเยาวชนเนี่ย
อับจนเขาก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชน
ในการทำกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์สังคมแบบนี้ยังไงบ้างคะ
แต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ
อ๋อ ก็อยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศ ที่ร้อนมากที่สุด คืออยากให้ลดภาวะ หรือว่าลดการตัดต้นไม้หันมาปลูกต้นไม้แทน หรือว่าทำอย่างที่ ชาวบ้านเขาทำนะครับ บ้านดิน ปั้นดินให้เป็นบ้านได้ อยากให้พี่น้องประเทศไทยทุกคนทำกันนะครับ
ค่ะเอามาถึงรุ่นน้องกันบ้างนะคะรุ่นน้องค่ะตอนนี้อยู่ในสังกัดไหนคะ
ครับ
อยู่ร้อยมทบเหมือนกันครับร้อยมทบสองสามครับ
เหมือนกัน ค่ะ
ครับ
อยู่กี่ปีแล้วคะ
ก็ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปีใช่ไหมคะรู้สึกไงภารกิจที่เราต้องอยู่ในในค่าย
ครับ ดีครับ
ดีใช่ไหม
ใช่ครับเพราะได้ช่วยเหลือ
ได้ อ่า
ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือแบบ ตามหมู่บ้านอะไรต่างๆครับ
ค่ะ แล้วเราคิดว่าเราได้อะไรจากการฝึกฝึกความแข็งแกร่งฝึกพลังใจอะไรจากค่ายบ้าง
ก็ได้ความอดทนทำให้ร่างกายแข็งแรงได้
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลม
มันได้เยอะอยู่ครับ
ค่ะ
หนาว
พูดง่ายๆคือได้เยอะอยู่
แล้วมุมมองของชีวิตดีขึ้นไหม
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ
ดีดีขึ้นครับเรามี การพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะครับ
เป็นทอทหารอดทนหากิน
ค่ะ
มีระเบียบ
กับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
จากคนไม่
กี่คนเราจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ
ค่อยมีระเบียบก็มีระเบียบ มี อะไรความซื่อสัตย์อะไรต่างๆครับ
อืม แล้วในการมาครั้งนี้นะคะ เรารู้สึกยังไงกับการย่ำดินแล้วก็มาปั้นดินเพื่อให้เป็นบ้านต่อไป
ก็รู้สึกดีครับก็รู้สึกครับเป็นครั้งแรกที่เคยมาทำเหมือนกันครับแล้วก็รู้สึกดีก็ รู้สึกดีแล้วได้ช่วยเหลือว่าชาวบ้านช่วยเหลือประชาชนอะไร ทำให้เรามีความภูมิใจด้วยครับ
และคิดว่าเราจะเชิญชวนเพื่อนๆยังไงดีให้เขามาทำกิจกรรมดีๆนี้อย่างไรบ้าง
ก็ ก็คือกิจกรรมแบบนี้มันก็มีทุกที่ มีเป็นแบบว่าค่ายอาสาอะไรต่างๆว่า ว่าให้น้องๆหรือคนทั่วไป สังเกตแล้วดูว่าตรงไหนมีก็ให้ ช่วยกันทำหรือ พัฒนาอะไรก็ได้ที่แบบว่า เป็น ของส่วนรวมหรือของส่วนตนของก็ได้พัฒนาตามหมู่บ้านของตัวเราเองก็ได้ครับ
ท้ายนี้นะคะเรารู้สึกยังไงกับคำว่าการให้บ้าง
การให้ก็มันก็รู้สึกดีครับรู้สึกแบบให้ไปก็ ทำทำด้วยใจเราไม่ได้ทำเพื่อหวังผลตอบแทนอะไร เราทำไปเพื่อด้วยใจของเรา มันก็รู้สึกดีทำให้เรามีความสุข ครับ
ค่ะ เอาละค่ะนี่คือความรู้สึกดีๆนะคะแต่ว่าขอคำถามสุดท้ายจากรุ่นพี่บ้างคำว่าการให้นะคะการให้ของรุ่นพี่คิดว่าเป็นอย่างไรคะ
อ๋อการให้สำหรับผมนะครับเป็นการที่ให้ ให้แบบเราไม่หวังผลตอบแทน คือการให้ ให้โดยถึงจะไม่ได้ให้ด้วยเงินแต่เราให้ด้วยกำลังด้วยแรงที่เราทำ เราสามารถทำอะไรได้เราก็ให้การให้
การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนคือคุณค่าทางใจ
ที่หวังผลตอบแทนคือคุณค่าทางใจ
เอาหนึ่งสองสาม ไปแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
รำวงป่าดงไพรชายเขาบ้านภูสามเศร้าภูมิลำเนาเกิดกายใบไม้ขับลำน้ำยามหลับไหล สายลมพลิ้วปานสายเพลไกว กล้วยกรายกินกันจนเติบใหญ่ริดริงเรไรป ปลอบใจใครหงอยเหงา สายทานทอดยาวหลักหลังน้ำเย็นใสทมทางจากลมลุกภูเขา หมอกเมยเมฆลอยคลุมโอบเขา สารพันอย่างมาเตือเครือเทา เพื่อนศึกษาลบร่างบางร่มเงาต่างอาศัยคุณเขาชุบเลี้ยงเฮาพงเผ่าพันธุ์ มาพี่น้องชาวดงแค่นำคันธงควันเผาพงผู้ยา รับหลวงพ่อใบรูปพระเทวดาประสานศรัทธาถือพื้นผ้าเตรียมไว้ ช่วยกันปลูกหุ้มห่มคนไม้ ร่วมบวชป่าสืบชะตาน้ำใสพิทักษ์ป่าไทยจากจิตใจ สามัคคี รำวงป่าพงไพรพานาแต้มตามต้นกล้าปลูกป่าไม้มิตรไมตรีให้ผลิยอดดอกดวงหลากสี หอมอบอวนชวนชื่นภูมิมารี ให้ยังยืนอยู่ชั่วหน้าตาปีด้วยศักดิ์ศรีหนุ่มสาวลูกแม่พระธรณี โอ้ โอ้ มาพี่น้องชาวดงแค่นำคันธงควันเผาพงผู้ยา รับหลวงพ่อใบรูปพระเทวดาประสานศรัทธาถือพื้นผ้าเตรียมไว้ ช่วยกันปลูกหุ้มห่มคนไม้ ร่วมบวชป่าสืบชะตาน้ำใสพิทักษ์ป่าไทยจากจิตใจ สามัคคี รำวงป่าพงไพรพานาแต้มตามต้นกล้าปลูกป่าไม้มิตรไมตรีให้ผลิยอดดอกดวงหลากสี หอมอบอวนชวนชื่นภูมิมารี ให้ยังยืนอยู่ชั่วหน้าตาปีด้วยศักดิ์ศรีหนุ่มสาวลูกแม่พระธรณี ด้วยศักดิ์ศรีหนุ่มสาวลูกแม่พระธรณี